สวัสดีครับ มาดูวิธีทำนะครับปาท่องโก๋นะครับ วันนี้จะทำแป้งว่าวให้ดูนะครับ นี่นะครับ แป้งว่าวนะครับ ที่สั่งมาจากเมืองไทยนะครับ แป้งว่าวนะครับ จะใกล้เคียงกับแป้งแป้งเมืองนอกนะครับ แป้งเมืองนอกจะคุณภาพจะดีกว่านะครับ แต่ก็แป้งว่าวนะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แป้งว่าวนะครับโอเคนะครับ แป้งว่าวกับแป้งเมืองนอกนี่เกือบเท่ากันเลยนะครับ เกือบเท่าแป้งเมืองนอกเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ เราจะนี่จะทำแป้งว่าวให้ดูนะครับเราจะชั่งดูก่อนนะครับ ว่ามันเท่ากันไหมน้ำหนักเท่ากันไหมโอเคนะครับหนึ่งกิโลนะครับ นี่หนึ่งกิโลนะครับ แป้งว่าวนะครับ ต่อเลยนะครับเบกกิ้งโซดานะครับเบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับเบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงฟูนะครับจะมาร่อนรวมกันนะครับสองรอบนะครับมีแป้งว่าวนะครับ จะเตรียมแป้งไว้ก่อนนะครับ จะเตรียมแป้งไว้ก่อนนะครับ แป้งว่าวเนี่ยนะครับ แป้งของไทยนี่จะจะเนื้อหยาบกว่านะครับ เนื้อหยาบกว่าแป้งเมืองนอกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนผสมแล้วก็ขั้นตอนนวดนะครับ เดี๋ยวนะครับ มาดูขั้นตอนผสมนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มได้นะครับ จะเพิ่มก็ได้จะลดก็ได้นะครับ เกลือนะครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ แอมโมเนียนะครับ แป้งหนึ่งกิโลนะครับ แอมโมเนียก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ยีสต์นะครับ ถ้าอากาศหนาวหรือเย็นหรือเป็น น้ำแข็งนะครับ ถ้าเมืองไหนประเทศหนาวก็อันนี้ช้อนเล็กสุดนะครับ เล็กสุดนะครับ ช้อนเล็กสุดนะครับ นะครับ ถ้าอากาศร้อนจะใส่ประมาณนี้นะครับ ถ้าอากาศร้อนจะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อากาศร้อนจะใส่ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ยีสต์เห็นไหมครับ ยีสต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ น้ำมันพืชนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ ดูนะครับ ไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับ ถ้าใส่สองใบก็ต้องเพิ่มน้ำนะครับ ถ้าใส่สามใบก็เพิ่มน้ำนะครับ ถ้าใส่ไข่สองใบนะครับ จะฟูน้อยกว่าสี่ใบนะครับ สอง เอาแต่ไข่ขาวนะครับ ไข่แดงลงไปก็ไม่เป็นไรนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ สี่ใบนะครับ วันนี้จะใส่โยเกิร์ตด้วยนะครับ วันนี้จะใส่โยเกิร์ตด้วยนะครับ ถ้าใส่โยเกิร์ตนะครับ น้ำจากหกร้อยก็ต้องลดลงมานะครับ เหลือห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเราใส่โยเกิร์ตนะครับ เราจะต้องลดลงมาลดน้ำลงมานะครับ โยเกิร์ตถ้าไม่ใส่นะครับ ก็ให้ใส่น้ำประมาณหกร้อย หกร้อยสิบนะครับ นี่นะครับ แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ โยเกิร์ตนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะหนึ่งนะครับ แล้วก็สองนะครับ นี่นะครับ วิธีทำนะครับ สำคัญนะครับ วิธีทำนะครับ ถ้าเราทำไม่ถูกหลักไม่ถูกต้องนะครับ ปาท่องโก๋เราก็จะออกมาไม่ดีนะครับ ปาท่องโก๋ไปทอดแล้วมันแข็งมันเหนียวนะครับ คือแป้งเรานวด ใส่น้ำน้อยไปนะครับ แป้งแข็งก็ไม่ได้นะครับ แป้งเละก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้ พอดีนะครับ ถ้าเราไปทอดแล้วมันแข็งนะครับ ก็แสดงว่าแป้งเรามัน มันแข็งนะครับ เรานวดแข็งไปนะครับ น้ำน้อยเราก็ต้องเพิ่มนะครับ เราก็ต้องเพิ่มนะครับ เรากะเวลาเอานะครับว่า อาจจะน้ำนี่จะไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ถ้าอากาศหนาวเราอาจจะเพิ่มน้ำ ถ้าอากาศร้อนเราอาจจะลดน้ำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอากาศอีกนะครับจำไว้นะครับ การทำปาท่องโก๋เนี่ย ไม่ใช่ว่าในสูตรบอกว่าหกร้อยก็หกร้อยนะครับ อากาศหนาวก็หกร้อย อากาศเย็นก็หกร้อย ไม่ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศอีกนะครับ ถ้าอากาศร้อนแป้งเราก็จะคลายตัวเร็ว แป้งเราก็จะ ทำงานเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับจำไว้นะครับ เราต้องดูอากาศด้วยนะครับ นะครับ ถ้าอย่างนี้มันมันแข็งไปนะครับ ถ้าอย่างนี้มันแข็งไปนะเราต้องเพิ่มน้ำนะครับ นะครับ ให้ให้เราให้เราสังเกตดูเอานะครับว่า แป้งเราเนี่ยขนาดไหนนะครับ ถ้าแป้งแข็งไปทอดมันก็ไม่ฟูนะครับ มันแข็งนะครับ มันคือไม่คือมันมันฟูไม่ได้ครับ มันแข็งครับ เละก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้พอดีนะครับ เห็นนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ เนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าแข็งนะครับ เนี่ยถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าแข็งนะครับ เราก็เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ แป้งว่าวเนี่ยจะจะ กินน้ำมากกว่านะครับ นะครับ เดี๋ยวนวดข้างล่างนะครับ เพราะว่าสูงไปก็นวด ยากนะครับ เราก็เตรียมน้ำเอาไว้นะครับ เราก็เตรียมน้ำไว้ก็จุ่มมือนะครับ เราให้เราให้เราสังเกตนะครับว่า แป้งเรา อ่อนขนาดไหนเละขนาดไหนนะครับ แป้งว่าวนี่จะต้องเพิ่มน้ำเข้าไปหน่อยนะครับ นะครับ แป้งว่าวน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ แป้งว่าวน้ำจะประมาณนี้นะครับ นะครับ พอเรานวดไปแล้วมันจะเข้ากันแล้วนะครับให้เราเร่งให้เราทำความเร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันติดมือติดมานะครับซาวลึกๆครับซาวลึกๆอย่างนี้ครับ นะครับ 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 สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้จะหมักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แป้งอ่อนขนาดนี้นะครับแป้งอ่อนขนาดนี้เละขนาดนี้นะครับแป้งขนาดนี้ว่างั้นเถอะครับเราจะต้องพัก สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าการพักแป้งเนี่ย เรายิ่งพักนานเท่าไหร่นะครับ แป้งเรานี้ยิ่งจะเละไปเลยนะครับ ถ้าแป้งเราเละไปเลยใช้ไม่ได้ครับ นะครับ เราจะพักแป้งตัวนี้จะพักแป้งประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับจะทอดพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะไม่เข้าตู้เย็นเราอยากนวดนานเราเราเราอยาก หมักแป้งนาน เราอยากหมักแป้ง เรานวดแป้งหนึ่งทุ่มสองทุ่มเราจะไปทอดตีสี่ตีห้าเราไม่อยากเอาเข้าตู้อะไรอย่างนี้นะครับเราไม่อยากเข้าตู้เย็นนะครับ เราก็นวดแป้งแข็งเอาไว้แข็งขนาดไหนเราก็ กะเวลาเอา นะครับ ว่าเราใส่น้ำประมาณเนี้ย เราพักแป้งหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง แป้งเราเละไหมแป้งเราแข็งไหมถ้าเกิดว่าแป้งเราเละ รอบต่อไปเราก็ต้องลดนะครับลดน้ำลงถ้าเกิดว่าเราพักแป้งไปแป้งเราแข็ง รอบต่อไปเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า น้ำไม่มีคำว่าตายตัวครับให้เราสังเกตเอาครับ ในสูตรนี่จะสูตรไหนก็แล้วแต่ครับน้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับจำไว้นะครับ ให้เราดูให้เราให้เราให้เราสังเกตเอานะครับเห็นไหมครับแป้งอ่อนขนาดนี้ครับไปทอดแล้วมันแข็งนะครับ แสดงว่าแป้งตัวนี้เรานวดแข็งไปนะครับถ้าเกิดเรานวดแข็งไปทำไง เราเพิ่มเวลาหมักเข้าไปจากสามเป็นชั่วโมงเป็นสี่ชั่วโมงจากสี่เป็นห้าจากห้าเป็นหกอะไรไปอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราพักแป้งนานๆไปมันก็จะเละไปอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้จะพักแป้ง สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วก็จะ เอาเข้าเอาเข้าตู้เย็นนะครับแต่ต้องกลับแป้งหนึ่งครั้งนะครับ จะหมักแป้งกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่จะต้องกลับแป้งหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะใส่ถุงสวมไว้นะครับแล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับ นี่นะครับ พยายามเข้าดูคลิปนะครับพยายามเข้าดูคลิปบ่อยๆนะครับดูบ่อยๆ นะครับดูเลยครับ ว่างตอนไหนดูเลยนะครับถ้าไม่ดูเราจะทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าทุกคลิปเนี่ย จะมีประโยชน์นะครับจะมีความรู้จะได้ความรู้ทุกคลิปเลยที่ลงไปนะครับพยายามเข้าดูเข้าดูและสังเกตเข้าดูและสังเกตนะครับถ้าแป้งเหลวไปนะครับสมมติว่าแป้งเหลวไปเนี่ย พอเราไปทอดแล้วปลามันก็จะไม่กลางมันจะกอดกันมันจะติดกันมันจะไม่ออกจากกันอันนั้นคือแป้งเละนะครับ ถ้าแป้งแข็งเนี่ยคือไม่ค่อยฟูฟูยากนะครับขึ้นยากอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือแป้งแข็งมันเหนื่อยมันเหนียวมันหนืดอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแป้งแข็งนะครับถ้าแป้งแข็งเราก็ต้องเพิ่มน้ำเข้าไปรอบต่อไปเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ให้ดูคลิปบ่อยๆนะครับดูจนเข้าใจแล้วลงมือทำทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่า สูตรที่ให้ไปเนี่ยเราก็ทำตามสูตรนะครับที่ขายทุกวันนี้ก็สูตรที่ให้ไปนะครับที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องแป้งนะครับเรายังไม่เข้าใจนะครับว่าอ่อนแข็งเหลวขนาดไหนอันนี้เรายังไม่เข้าใจนะครับให้เราทำไปเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยทำทุกครั้งให้สังเกตทุกครั้งทำทุกครั้งสังเกตทุกครั้งแล้วก็จะทำได้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนกลับแป้งนะครับ นะครับอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับจะมากลับแป้งให้ดูนะครับโอเคนะครับ